สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมรายการนะครับเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานนะครับ คิว พี อาร์ ชนะลูตัน สองศูนย์ นะครับคู่นี้เฮียก็ให้ต่อ คิว พี อาร์ ไปนะครับกินเต็มนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ บาเยิร์นแพ้เอาส์บวก สองหนึ่ง นะครับคู่นี้เฮียก็ให้ต่อบาเยิร์นไปนะครับ ก็ เสียนะครับ บทสรุปก็คือได้หนึ่งเสียหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่วันนี้นะครับ วันนี้เฮียก็คัดทีเด็ดบอลเต็งมาให้ดูกันอีกสองคู่นะครับ คู่แรกก็จะเป็นดอร์ทมุนด์พบสตุ๊ตการ์ดนะครับคู่นี้จะเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มที่ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านนะครับชนะบิเลเฟล สามหนึ่ง ชนะอิงโกสตัด สองศูนย์ ชนะโคโลน สองศูนย์ แพ้อาแจก หนึ่งสาม แล้วก็ล่าสุดนะครับแพ้ไลซิก หนึ่งสอง นะครับ ส่วนสตุ๊ตการ์ดทีมเยือนนะครับ เสมอยูนิโอโบลิน หนึ่งหนึ่ง แพ้โคโลน ศูนย์สอง แพ้เอาส์บวก หนึ่งสี่ แพ้บิเลเฟล ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ล่าสุดนะครับชนะซูริก หนึ่งศูนย์ นะครับ ผลงานที่พบกันของทั้งสองทีมนะครับดอร์ทมุนด์ชนะสตุ๊ตการ์ด สามศูนย์ ดอร์ทมุนด์ ชนะสตุ๊ตการ์ด ศูนย์สี่ ดอร์ทมุนด์ชนะสตุ๊ตการ์ด สามหนึ่ง ดอร์ทมุนด์แพ้สตุ๊ตการ์ด หนึ่งห้า แล้วก็ล่าสุดนะครับสตุ๊ตการ์ดชนะให้แพ้ดอร์ทมุนด์ สองสาม นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับก็ให้ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านเป็นต่อในราคา ลูกครึ่งนะครับอยู่ต่อเสียน้ำเก้าเก้าอยู่รองเสียน้ำเก้าหกนะครับ ทีเด็ดเฮจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับก็ขอฟันธงไปที่อยู่ต่อดอร์ทมุนด์นะครับในราคาลูกครึ่งครับอยู่ต่อเสียน้ำเก้าเก้านะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับดอร์ทมุนด์คงจะกลับมาตั้งหลักเรียกความมั่นใจได้อีกครั้งนะครับ หลังจากก่อนเบรกไปพักทีมชาตินะครับขอแพ้รวดมาสองนัด แต่การได้กลับมาเล่นในรังเหย้าในวันนี้นะครับสถิติยังโหดนะครับเตะทั้งหมดหกนัดก็คว้าชัยทั้งหมดหกนัดเลยทีเดียวนะครับ เฮียก็ยังมองว่าแมตช์นี้น่าจะกลับมาระเบิดฟอร์มเรียกความมั่นใจอีกครั้งนะครับ ส่วนสตุ๊ตการ์ดนะครับผลงานก็ห่วยแตกกว่าเยอะนะครับถึงแม้ล่าสุดจะชนะมาได้นะครับแต่ก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ ซึ่งถ้านับในเกมลีกแล้วนะครับเขายังไม่ชนะใครมาแล้วนะครับสี่นัดติดนะครับ วันนี้เจอคู่แข่งที่กระหายชัยชนะนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ เฮียก็มองว่าดอร์ทมุนด์นะครับ น่าต่อมากๆนะครับ อยู่ต่อเสือเหลืองไว้นะครับไม่ผิดหวังครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันในคู่ต่อไปนะครับเฮียก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับหรือใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะครับวันนี้นะครับเฮียมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับสนใจทักไปได้ที่ไลน์นะครับ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แอท copa เจ็ดแปดเก้า แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางเว็บมากมายนะครับเฮียก็ขอฝากด้วยนะครับ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับเว็บดีๆเงินชัวร์ๆนะครับมีเกมให้เล่นมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคู่ต่อไปนะครับ คู่นี้เฮียก็คัดทีเด็ดบอลเต็งไม่ดูเห็นคู่นึงนะครับ ก็จะเป็นศึกบิ๊กแมตช์นะครับ เป็นศึกพรีเมียรลีกอังกฤษนะครับ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอลนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับ ชนะแมนยู ห้าศูนย์ ชนะเปตัน สองศูนย์ เสมอไบรตัน สองสอง ชนะแอตมาดริด สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดนะครับ แพ้เวสต์แฮม สองสาม นะครับ ส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับ ชนะแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง ชนะลีด สองศูนย์ ชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ นะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง อาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง ลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ล่าสุดนะครับ อาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม นะครับ ส่วนเรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับ ก็ให้ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเป็นต่อในราคา หนึ่ง ลูกนะครับ อยู่ต่อเสียน้ำ แปดหนึ่ง อยู่รองได้น้ำ แปดหก นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่ อยู่ต่อลิเวอร์พูลนะครับ ในราคา หนึ่ง ลูกนะครับ อยู่ต่อเสียน้ำ แปดหนึ่ง นะครับ เฮียมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลอาจจะเพิ่งแพ้มาก็จริงนะครับ แต่วันนี้ก็ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ในถิ่นแอนฟิลด์ ได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์นะครับ และมาตรฐานของผู้เล่นก็ยังดูได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ อาร์เซนอลยกพลมาเยือนนะครับ เฮียก็มองดูแล้วนะครับ ว่าน่าจะรอดยากนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะต้องจัดเต็มนะครับ เพื่อเรียกความมั่นใจอีกครั้งนะครับ อยู่ต่อหงแดงไว้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากไว้อีกครั้งนะครับ ใครที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับ หรือว่าใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะครับเฮียก็แนะนำนะครับ ทักไลน์ไปได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือใครจะพูดคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ทักมาที่ไลน์นะครับ จูแปดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ตอนนี้เฮียมีกรุ๊ปไลน์ วี ไอ พี เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ทักไลน์มาบอกเฮียว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวเฮียก็จะพาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้ในกลุ่มเฮียก็จะแจก วี ไอ พี วันละตัวนะครับ สนใจก็ทักมาที่ไลน์นะครับ จูแปดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับเฮียก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ